มีอะไรในเนี้ย อืม พี่ปลิก
นี่เกรียนสุดแล้วเนี่ย ขาพ้อยเลยขาพ้อย คิดว่างูเข้าบ้าน
ได้ยินอยู่นะเมาส์ค่ะ
ไปเดี๋ยวก่อน
อย่าประมาทนะกางเกงตัวนี้มีแค่ขอนแก่นที่เดียวตัวเดียวในจังหวัดขอนแก่น
ฮะ กดได้ป่าวะ กดยังกดยังกดยังไงวะ
ก็กดสีแดงดิ
เดี๋ยวนะ
กดยัง
กดแล้วกดแล้วอ่ะ
ไป
ให้ฟาถ่าย มีลายเซ็นด้วย มีสิต้องเซ็นใหม่เซ็นเก่า อันนี้ลายเซ็นเก่า เก่าเนาะ
ถ่ายยังไง มองเฉยๆใช่ไหม โอเคแล้วกดท้าย ต้องกดเดี๋ยวบันทึกแล้วบันทึกแล้วโอเคใช่ไหมเออเออ
ไม่กดมันสิบปีบอก
อ่ะอ่ะอ่ะวอวอวอเลยเลยเลยรูปหนึ่งค่ะรูปหนึ่งค่ะ
ซันนี่ค่ะเย่ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ โอ้แล้วไม่ไปเซี่ยงไฮ้อะไปถ่ายที่เซี่ยงไฮ้พี่มันถ่ายอะไรตรงนี้
เนพี่ขอใบหนึ่ง
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
เอฟ ซี พี่ซันเหรอ
เออ
เอฟ ซี เนส เอฟ ซี พี่ซันที่ไหน
เอซีพี่อะเอซีแนนไง อ้าวเด็กนักเรียน
อ้าวเด็กนักเรียน
แม่พาโดด
ป่วยอ่ะวันนี้ปลายป่วย
น้องธันรดาค่ะ
แซวน้อง
ตั้งใจเรียนนะคะไม่ใช่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เหนื่อย
ค่ะ
แล้วแบบแบท มาหาเราแล้วเราได้ส่งให้
ถ่ายให้ไหมคะพี่ มือที่สาม
เกรงใจไว้หน่อย
เออตะกล้องค่ะ
Yeah. ได้เลยครับ เจ้าหัวนะจ๊ะ พี่ปิ๊ก
พี่ปิ๊ก
ตรงนี้ก็ได้ไม่มีมือแล้ว
น่าเลย
รถไหมถ่ายรูปกับพี่เจมส์ไหม